ช่วงนี้พี่ว่าพวกเราดูเหนื่อยกันเนาะรู้ละว่าทำไมพวกเราเหนื่อยกัน พี่ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เป้าหมายของทั้งพี่อะพี่จะวิ่งไปจุดไหน ให้เราอะโฟกัสไปจุดเดียวกัน แล้วน้องจะไม่เหนื่อยในการทำงานเลย เป้าหมายของเราทีมเราให้ข้อมูล ให้ความรู้ให้กับลูกค้าให้ได้มากที่สุด เรื่องผลตอบแทนเดี๋ยวมาทีหลัง ลูกค้าที่เข้ามาต้องได้ข้อมูลที่เขาไปใช้จริงสินค้าของเราที่เราจะขายให้กับลูกค้า เราต้องขายข้อมูลให้เขาก่อน เพราะว่าข้อมูลที่เราขายให้มันต้องไปแก้ปัญหาของเขาจริงๆ อันเนี้ยคือข้อแรกที่พี่อยากให้น้องๆไปโฟกัสตรงนั้น เป้าหมายของเราคืออะไร ให้ลูกค้าก่อน ให้ข้อมูล วิธีการแก้ปัญหาลูกค้าไปทั้งหมดเลย แต่ถ้าลูกค้าเขาไม่เข้าใจเขาอยากจะ consult จะปรึกษาเราอ่ะเขาเข้ามาเอง แต่ตอนเนี้ยเรามีอะไรเรามีข้อมูลหรือมีของดีอะไรเรางัดเอาให้เขาดูให้หมดเลย พี่เชื่อว่าทีมเราดีที่สุด แล้วพี่เชื่อว่าทุกคนอ่ะตั้งมายเป็นแบบนั้นหมดละ get ปะโอเค มีปัญหาลูกน้องต้องบอกครูบ็อบบี้ครูบ็อบบี้จัดให้ค่ะ